ขอเวลาสักครู่เดียวท่านผู้ชมครับ นะครับผมและเดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวทำการแสดงต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต save ท่านผู้ชมกลัวจะเป็นไข้และขอ save ศิลปินด้วยนะครับ
หยุด เหมือนฝนหยุดจริงๆว่ะ
เป็นไงครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วป๊าป๊ามาม้าออกไปหยุดแน่นอนครับ
เหมือนฝนจะหยุด เออเหมือนฝนจะหยุดหรอ
เดี๋ยวรอให้หยุดขาดเม็ดสักครู่หนึ่งนะครับจะได้ชมการแสดงกันแบบเต็มที่เต็มอรรถรสกันไปเลยนะครับ
แล้วยังไง ตกลงจะหยุดหรือจะตกเนี่ย จะหยุดหรือจะตก เหมือนจะหยุด เออ เหมือนมันจะหยุดหรือเปล่า เดินเข้ามาฝนหยุดอะไรวะลงมานิดเดียว
ไม่รู้หันหา
เอาเอาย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 นะตรงนี้เหรอทางเขา อะไร
พูดนะ
ไปแล้วก็หยุดเอา
เดี๋ยวรอให้หยุดขาดไปสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอเวลาสักสามนาทีเท่านั้นนะครับ
ถ้าหยุดขาดเวสนิทเริ่มทำการแสดงต่อเลยนะครับ
เออมา
หากแม้นรอไหวส่งเสียงกรี๊ดดังๆเลยแล้ว
พอเดินหนี อ๋อ เออแต่ฟ้าแลบแผลบๆเลยอะ ฝนหยุดแต่ว่าฟ้ายังแลบแผลบๆเลยวะ อ๋อไม่ไปเอาพัดลมมาวะ บรรยากาศ เอา เอาฝนหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วหยุดไหม อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนเด้อ เอ ซี เด้อเดี๋ยวรอแป๊บ
วันนี้นะครับมีโอกาสเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งกลับถ้าเลิกแล้วมาร่วมรำวงเก้ารอบให้ กับพวกเราด้วยนะครับ สิบห้าเลยนะครับได้ครับผม
เราจะกลับมาไหมเนี่ย
ตัวก็ใหญ่
ไปเยอะโอ้
เอาตัวใหญ่ด้วยสามีตัวเอาตัวเล็กมาไว้ เอาคนไร้หายไปละ
หนีฝนหนีฝนออกไปฝน
ป้าดูสิมันหยุดละ
เออ
นะคะขอโทษนะคะ โอ้แกนี่แน่นอนจริงอะพกไว้
เอา ฝนเนาะฝน
มันหน้านี่มันหน้าฝน
ไปเอาร่มก่อน
เพื่อมันมา
ไปเรื่อยๆ
ไปเอาร่มก่อน
ลมมันอาจจะบังกันนะ
เดี๋ยวรถออกไม่ได้
โอ้ยแรงเลยเนี่ย เออทำไมจะไม่คิดอย่างแกเนาะ
โอ้เรานักสู้
เอาไม่สู้เราหนีกันเลยเดี๋ยวมาใหม่ หนีก่อนเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ดูบรรยากาศ
เอ่อกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับหรือว่าบุคคลที่อยู่ใกล้กับ นั่งร้านไฟนะครับขอให้ถอยออกนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ชมนะครับกราบขอประทานอภัยด้วยครับ
โน่นเขาอยู่ในศาลาเลย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอ่ะฝนตกอีกแล้ว
เรียนถึง เครื่องเสียงปัญญานะครับดับไฟก่อนก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม
เขาอยู่ไหน โอ้ตายละ มีนะมี โอ้ยดีนะไม่โล่งไม่รู้
เราก็ว่าวันนี้ถึงฟ้า
โอ้โห ลม
ว่าดูแล้วลมมันเย็น
เอาอยู่ไหนวะ เขาไม่ได้เย็ก เอาอยู่ไหนอะ ขากู โอ้ย รองเท้า เอาอยู่ไหนวะ เอ้าไปไหนวะ
ถ้าพรุ่นไม่หยุดนะ อะไรไม่ต้องเอา สามหมื่นเนี้ยจะจะขอ